ระทึก เรือกระแทกกันหน้าวัดพนัญเชิง ล่มต่อหน้าต่อตา สูญเสียสองราย เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน เจ้าหน้าที่รับแจ้งเหตุ เรือล่มบริเวณสามแยกแม่น้ำวัดพนัญเชิง โดยพบว่าระหว่างเกิดเหตุแม่น้ำดังกล่าวได้ไหลเชี่ยวอย่างมาก ซึ่งเกิดอุบัติเหตุขึ้นโดยเรือลากจูง โดยผู้สื่อข่าวรายงานว่า ช่วงที่เกิดเหตุพบเรือลากจูงห้าลำ แต่เรือลำด้านซ้ายกระแทกกับเรือที่มาด้วยกัน ทำให้เรือเกิดพลิกคว่ำที่บริเวณน้ำวนหน้าวัด โดยมีคนติดอยู่ภายในเรือสองคน คนหนึ่งเป็นผู้หญิงอยู่บริเวณหัวเรือ ก่อนเกิดเหตุเพื่อนในเรือลำข้างๆได้ตะโกนเตือน เมื่อเรือกระแทกหญิงรายดังกล่าวกระเด็นออกมาจากเรือและจมหายไปและยังไม่พบร่าง เบื้องต้นเจ้าหน้าที่สมาคมร่วมใจกู้ภัยอยุธยา นักประดาน้ำสมาคมกู้ภัยอยุธยา อยู่ระหว่างการประเมินสถานการณ์ และวางแผนในการปฏิบัติการ แจ้งชุดค้นหาผู้สูญหายใต้น้ำ มูลนิธิพุทธไทยสวรรค์ และจัดกำลังเพื่อออกปฏิบัติการต่อไป ขอขอบคุณข่าวจากข่าวสดออนไลน์ครับ และถ้าเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ